สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกำลังเล่นน้ำกับขี้ตม
วันนี้น้อง thanwa ทำอะไรครับ
เล่นขี้ตม
เล่นขี้โคลนใช่ไหมฮะโอ้โห สนุกไหมครับ
สนุก
น้อง thanwa อายุกี่ขวบครับ
3 ขวบ
3 ขวบใช่ไหมครับ อันนี้ช่องอะไรนะครับ
อันนี้ช่อง thanwa kid art
อ๋อฝากกดไลค์และติดตามช่อง thanwa kid art ด้วยนะครับ อันนี้นาใครเนี่ยครับ นา thanwa เหรอครับ
ใช่ ไม่ใช่ดิ นาเจ๊ปอง
นายปองเอ้า โอ้โหเจอปลาแล้วเปล่าครับดูนะฮะ จะเจอปลาหรือเปล่านะ โอ้โหดูเด็กเล่นโคลนครับเด็กติดโคลน
โอ้ย พ่อมาอะไรทำไมมันตัวแบบนี้
โอ้โห
พ่อทำไมมันหยด
มันหยดอ่ะ มันมีหวกไหมมีสัตว์ไหม มีสัตว์อะไรบ้าง
ปลา พ่อมา นี่พ่อปลาอะไรดิ
ไหนลูก ไหน
นี่ปลาไม้หรือเปล่าปลา
อันนี้ใบไม้โยนทิ้งเลย โอ้โหอันนี้ปลาตีเนี่ยอันนี้ปลาบืนปลาบืน ปลาบืนครับปลาบืน โอ้โหปลาบืนครับปลาบืนโอ้โห ปลาบืนปลาบืนปลาบืนโอ้โหปลาบืน โอ้โหปลาบืนโอ้โห ปลาอะไรเนี่ยปลา thanwa โอ้ยปลาบืนปลาบืนปลาบืนดิช โอ้โหดูเด็กครับเด็กเล่นน้ำครับ ปลาบืนปลาบืนยังไงปลาบืนยังไงนะ ปลาบืนปลาบืนปลาบืนโอ้โห เอาว่ายน้ำสิ โอ้โหนี่ครับปลาบืนครับดูครับการบืน โอ้โหนอนหงายหลังด้วยโอ้โหดูฮะ เอาเพลงนั้นเต้นเพลงอันนี้ให้หน่อยได้ไหม เพลงอะไรนะมนุษย์ป้า ว่าสนุกไหมครับ มนุษย์ โอ้โหฮะ ไดโนเสาร์กำลังคำรามครับเสียงคำรามแล้วไดโนเสาร์ฮะ โอ้โหไดโนเสาร์คำรามอีกแล้วครับ เอาละฮะไดโนเสาร์ตกน้ำครับ ฝากกดไลค์และติดตามช่องน้อง thanwa kid art ด้วยนะครับ อันนี้กำลังเป็นก็อดชิล่านะครับก็อดชิล่ากำลัง คำรามโอ้โหปลานี้ปลาบ้อนครับปลาบ้อน
ปลาตัวใหญ่แท้ล่ะ
กำลังบ้อนครับกำลังบ้อนปลาบ้อนครับ
ใช่ไหม
ลองกดบ๊ายบายสิ บ๊ายบายมองกล้องด้วย
มา
ฝากกดติดตามช่องอะไรนะครับ
ตรงนั้นหวากินคิดอาร์ต
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ ตุ้ม